ก็คืออย่างนี้พี่อยู่ที่นี่ตึกร้างงามวงศ์วานเนี่ยตั้งแต่เกิดเลยทีนี้ตอนเด็กเราก็เป็นคนเหมือนเกเรนะแล้วก็ด้วยความที่ว่าคือเราโตมาแล้วเราก็คิดตัวเองคิดไม่รู้ตลอดว่าตัวเอง ไอ้เหี้ยบ้านรวยอะไรเงี้ยคือเราก็จะเป็นคนที่แบบเอาแต่ใจอะ เกเร มันมีอยู่วันหนึ่งย่าพี่เสีย ทีนี้ปู่พี่เขาก็แบบประมาณว่าก็อารมณ์แบบเหงาเหงาก็ อยากจะให้หลานไปอยู่ด้วยกันที่บ้านที่นู่นนะทีนี้เราก็ช่วงนั้นประมาณสักป.5 ป.6อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบไม่รู้เรื่องไว้ว่าเฮ้ยทำไมเราจะต้องไปวะทำไมเราต้องอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่า ก็คือรู้ตัวอีกทีก็คือไปดูแลปู่ละชีวิตตอนอยู่ที่บ้านปู่ก็คือจะแบบตื่นเช้ามา สมมติวันที่ไม่มีเรียนนะตื่นเช้ามา ปู่ก็จะให้ตังค์ละวันละประมาณ200เด็กๆนะป.5 นะตอนนั้นถือว่าเยอะนะ กิจวัตรประจำวันตอนนั้น ช่วงปิดเทอมนะก็คือทุกวันก็จะออกจากบ้านไปเล่นเกมตั้งแต่เที่ยงแล้วเลิกประมาณ 2-3 ทุ่มแล้วกลับมาฝั่งตรงข้ามก็คือจะเจอพวกพนักงานเซเว่น แล้วก็จะซื้อ Slurpee แก้วนึงกับ ไส้กรอกพวก Smoky Bite อะไรเงี้ย1ชิ้นคือกิจวัตรประจำวันเป็นอย่างนี้หมดทุกวัน เป็นหลายเดือนอ่ะจนแบบพนักงานเซเว่นก็คือประมาณกึ่งๆจะแบบซี้กันมันก็มีอยู่ วันหนึ่งมั้งกำลังจะเดินเข้าบ้าน ทีนี้พอกำลังจะเดินเข้าบ้านปุ๊บ ไอ้พนักงานเซเว่นเขาก็ไม่รู้ภูมิหลังเรานะว่าที่เรามาอยู่ที่เนี่ยเพราะอะไรเหตุผลเพราะอะไรเพราะเราเขาไม่รู้จักใคร ของเรานะ เขาก็ลมแบบมันก็เหมือนประมาณว่า feel แบบผู้ใหญ่อะเหมือนจะสอนเด็กอะเหมือนอารมณ์แบบกูเห็นพฤติกรรมมึงแล้วมึงเหลืออดว่ะ ไอเด็กเหี้ยนี่แม่งอารมณ์แบบมึงไม่คิดจะช่วยเหลือที่บ้านทำอะไรกินเลยไงวะมึงจะเล่นเกมอย่างเดียวเลยใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย เขาก็พูดประมาณว่าเฮ้ยไอ้อ้วนเองนี่ ไม่สงสาร ยายเลยเหรอวะเราก็แบบ อะไรวะสงสารยายเหรอวะเขาก็พูดต่อนะแบบประมาณว่าเนี่ย กูเห็นมึงเล่นเกมฝั่งตรงข้าม ยายมึงนั่งรอทุกวันอะ หน้าร้านเกมอะ ตั้งแต่เช้ายัน 2 ทุ่มอะทุกวันอะไม่สงสารยายมั่งเหรอวะ เฮียกูแบบ กูตกใจมาก คือ พนักงานเซเว่นไม่รู้จักภูมิหลังเราเลยนะไม่รู้จักเราเลย กูก็หยิบ Smoky Bite วิ่งเข้าบ้านเลยจากนั้นมา กูไม่ออกไปเล่นเกมเลยกูก็อยู่แต่ในบ้านอะนะซึ่ง เอาจริงเรื่องนี้ก็คือไม่ได้เจอด้วยตัวเอง แต่ว่าอารมณ์แบบ พอแม่งพูดปุ๊บกูตกใจอ่ะเพราะว่าไอ้เหี้ย ยายไปนั่งรอหน้าร้านเกมทุกวันเลยนะเว้ย
อันนี้
เป็นไงเรื่องนี้เดียว
อันนี้ก็จะเป็นตอนเด็กใช่ไหม
อันนี้เด็กมีแค่เรื่องเดียวแล้วอีกเรื่องนึงก็อีกทีนึงก็คือเนี่ยโตละ